เป็นความต้องการจากฟ้าหรือความต้องการจากใครที่มาทำให้สองเราได้มาเจอกัน เธอเพียงแค่เดินผ่านพ้นฉันเพียงแค่วนผ่านไปแต่ทำไมหัวใจเราจึงผูกพัน หรือว่ามันคือพรหมลิขิต ที่ใครมาขีดไว้ แต่ก็ทำให้หัวใจ ได้ใช้รักใครสักคน บน โลกนี้มีคนอยู่เป็นร้อยล้านคนแต่วนมาได้พบเธอความบังเอิญเป็นชีวิตฉันไปแค่แรกเจอ ที่พบเธอ ก็เหมือนเจอทุกสิ่งที่ฉันรอ จะบินข้ามไปอีกฟ้าหรือว่าจะไปที่ใดมันก็ยังไม่พ้นให้เราต้องเจอกัน สิ่งโลกมันกลมแบบนี้คงมีเหตุผลของมัน ที่ทำให้ฉันได้มาเจอเธอ หรือว่ามันคือพรหมลิขิต ที่ใครมาขีดไว้ แต่ก็ทำให้หัวใจ ได้ใช้รักใครสักคน บน โลกนี้มีคนอยู่เป็นร้อยล้านคนแต่วนมาได้พบเธอความบังเอิญเป็นชีวิตฉันไปแค่แรกเจอ ที่พบเธอ ก็เหมือนเจอทุกสิ่งที่ฉันรอ หรือว่ามันคือพรหมลิขิต ที่ใครมาขีดไว้ แต่ก็ทำให้หัวใจ ได้ใช้รักใครสักคน บน โลกนี้มีคนอยู่เป็นร้อยล้านคนแต่วนมาได้พบเธอความบังเอิญเป็นชีวิตฉันไปแค่แรกเจอ ที่พบเธอ ก็เหมือนเจอทุกสิ่ง และเพราะเธอคือสิ่ง ที่ฉันรอ บน โลกนี้มีคนอยู่เป็นร้อยล้านคนแต่วนมาได้พบเธอความบังเอิญเป็นชีวิตฉันไปแค่แรกเจอ ที่พบเธอ ก็เหมือนเจอทุกสิ่ง และเพราะเธอคือสิ่ง ที่ฉันรอ โลกนี้มีคนอยู่เป็นร้อยล้านคนแต่วนมาได้พบเธอความบังเอิญเป็นชีวิตฉันไปแค่แรกเจอ ที่พบเธอ ก็เหมือนเจอทุกสิ่ง และเพราะเธอคือสิ่ง ที่ฉันรอ
ช่วยอธิบายการเลือกหน่อยครับ
อ่าที่เก็บนี้เราต้องหักขึ้นนะอย่าอย่าบิด เดี๋ยวขั้วขั้วของมันจะเสียทำให้ราคาไม่ดี
ครับผม แล้วจะรู้ได้ไงว่าไหนสุกไม่สุกครับ
ถูกดูที่ผิวของมัน ผิวเริ่มออกสีน้ำตาล
ครับผม
อ่า สีสีน้ำตาลก็แสดงว่าเก็บได้แล้ว อ่าถ้ามันอยู่สูงเราก็ใช้ไม้เส้า ต่อยเอา
ไม่ทราบคืออะไรครับ
ไม้เส้าก็คือไม้สอย
ครับผม
คนจันทร์เขาเรียกไม้เส้าฮิ
ครับ
อ่าถ้าระยองจะไม้เส้าเส้าฮี
แล้วปกตินี่เก็บเยอะขนาดไหนครับ
อ่าก็เก็บจนกว่าจะพอขาย
ครับผม
อย่างนี้ยังไม่สุกเพราะมันยังเขียวอยู่ อันนี้ใบมังคุดจะเลี่ยมเลี่ยม นี่เป็นอย่างนี้นะครับ
ต้องปีนแล้วล่ะต้องเข้าไปข้างในแล้วปีนขึ้นไป
นี่ หน่วยสุกก็จะเป็นอย่างนี้
เอาหน่อยสุกทำไมมันยังไม่ดำล่ะ
อย่างนี้มันต้องหักแล้วเอาไปบ่มอีกสักหน่อย
เหรอ
กว่าจะถึงมือลูกค้ามันก็สุกพอดี
ประมาณกี่วัน
เห็นไหมสัปเป็นสัปดาห์
หล่นทิ้งเต็มใต้ต้นเลยยาย
อันนี้ อย่างนี้
หล่นข้วนเต็มเลย
อย่างนี้ก็สาสามารถกินได้นะครับ
แล้ววิธีการปอกนี่ปอกยังไงครับ
ปอกเอามือ นิ้วหัวแม่มือสองข้าง แงะลงไป ฉีกออกครับ
มันหล่นมัน
แล้วเราเอา
มันเอาแล้ว
เนื้อทิ้งนะครับ เราก็กินเปลือก
กินเปลือก
จะช่วยรักษาโรคมะเร็ง
มันต้องปีนขึ้นไปอ่ะแล้วก็ไปต่อยเอา
ว่า เขา น้ำเปลือกมังคุดกำลังดัง
มุกอะไรครับ
เป็นพัน
น้องหนุนข้างบน
แม่ได้แล้วแม่พ่อพ่อสดๆจากต้นเกิดมายังไม่เคยเล่นบานาน่าโบ๊ทเลย
อร่อยไหมครับลุงศิษย์
อร่อยอร่อยเพราะตรงนั้นมันหินเยอะมากเลยไม่อยากเล่น
<laughs>
จอยจอยเพียเพีย
เพีย โคตรชั่ว
โอ้โหจอดที่ไหนเลยแม่
อันเดี๋ยวความหูจักข้างนี่แหละก็ได้ด้วย เฮ้ย
อะไรวะ ตึ๊บ โอ้ เป็นไงครับอร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
สุดยอดเลยใช่ไหมครับ
ดูท้องด้วย
โอ้โห
แล้วก็ตัดออกให้มัน
ระบายสีอยู่ค่ะ
ยิ้มหน่อย
เอาไปจูไว้ซะก่อน
ได้ละที่ ที่ กินกิน ที่ ที่ยิ้มยิ้มหัว หนึ่งสองสาม โอเคครับ ที่ทำไม power bank อ่ะ วางไว้ ดิมาเรีย มันบังหน้า เออ นั่นแหละเดี๋ยวนะ
พี่มาแกะไม่ได้
เนี่ยครับเสื้อคู่แกะล้างมือหน่อย
โอ้
ยแล้วสักอันนึง